สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาพอกันคือเก่าเหมือนเดิมครับผม อ่ามื้อนี้มาอยู่ที่วัดปู่สมดีครับพี่น้องครับมาติดตามสาวลาวพัฒนาครับผมลาวพัฒนาจากปู่สมดีอ่ะไปรับชมรับฟังนำกันครับพี่น้องว่าเลขลาวพัฒนาปู่สมดีเป็นสิให้ตัวใด ก็ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับผม
เคียงโดด อีกเคียงบนล่างกับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด เก้า จับคู่ ศูนย์หนึ่ง เก้าสาม เก้าสาม ศูนย์หนึ่งเก้าสามแล้วก็ ศูนย์หก ศูนย์หก แล้วก็หนึ่งสอง หนึ่งสอง หกหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง เก้าสอง มือนี้นะมือมันที่แตก <laughs> วันศุกร์แต่เก่ามันเอาใส่เลยต่ำเลยวันศุกร์ วันที่เก้านี่ วิ่ง ดูดเต็มที่แล้วแต่มันบ่แตกสองมือแล้วมันมาแล้วดิ เก้า สาม ไอ้ขีดกลางไปมันกันนะเห็นนั่งสุด สุดใจมันขีดไว้ว่า <laughs> ยันเนาะยัน สับสนมันมาขีดกลางไว้เลยวิ่งเอาห่างๆนี่
วิ่งรูดเก้ากับสามเนาะครับเนาะ
เออ
บนล่าง
ถ้ามัน สามตัวกับสอง เก้า
เก้าสาม
สาม สีนี่ตัดไปมันจังเห็นสัตว์
ที่มันบ่เห็น
ไม่ตัว เก่งกับตัวนี้ล่ะมัน จัดย่ำได้ก็ห่วงตะเก่ารอบนี้ไหม
เก้าสาม
อืมก็สามก็ ก็สองนี่ล่ะกับ เกียรหนึ่งนี่
ครับ
ศูนย์หนึ่งเก้าสามศูนย์หกหนึ่งสองหกหนึ่ง
ซึ่ง อืม
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า เก้าสอง วิ่งรูดเก้ากับสาม สามตัวกับสองเก้าสาม
ปากกากับบัดมึกแล้วปู
เน้นเก้าสาม
มันสิ
เขียนดูหลาย
เม็ดเดียวเน้นเก้าสามเม็ดเดียว
นะ มันจะขึ้นเป็นจังไดเรียนสอนอันใดเขียนบ่ออกเอาอมซะกันหน่อย
ครับ
โอ้อันอันนี้ไปอมนี่
อมอมครับ
ปากเขียวปุ๊บ
เขาท่าเลยแหละอันนี้ไอ้อม
เอาเป็นจังไดเรียนอมน่ะใจสอมัน ผู้ลางคนเอาเป็นหยังคืออมมันเขียนบ่ออกเขาว่า มันเขียนบ่ออกบ่เกี่ยวกันซั่นดอก
ปากแหลวันนี้
อืม กับหมู่เป็นจังไดนักเรียน อมใจสอดีซื่ออันนี้เด้อ
เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอนะครับเนาะ
เบิ่งเอา
ครับพี่น้องลาวพัฒนาครับผม
ลาวพัฒนา
โอ้คักๆแล้ว
ลาวพัฒนาวันศุกร์ที่เก้านะครับเนาะ จะมีศูนย์หนึ่งเก้าสามศูนย์หกหนึ่งสองหกหนึ่ง
เดี๋ยวโทรบอกใหญ่กัน
เจ็ดหนึ่ง
ใหญ่ว่าว้ายเจ้าคือบ่เอา
เก้าสองนะครับเนาะวิ่งรูดสามกับ
เฉพาะจิตลงให้คอย
โอ้ยสามกับเก้าเก้ากับสามตัวเดียวกัน ครับแม่นอยู่สามกับเก้าตัวเดียวกันละแต่แต่อ่านสามก่อนเอาอ่านกับหลังคือแจวได้ไหม
<laughs> อ่านตรวจ
อ่าน
ทีมงานด้วยหลายเป็นที่ละพี่น้อง
ทีมงานรวยไหลอ่านตรวจ
ส่วนตัวเด่นปูก็ให้เก้าสามนะพี่น้องเด้อ
ทีมงานหลงหน้าหลังหลงเขาเอิ้น
ส่วน ครับส่วนสามตัวก็
นะพ่อใหญ่เพชร
<laughs>
มีสองครับ
ทีมงานหลงหน้าหลังหลง
ครับ
ทีมงานหลงหน้าหลังหลง
สองเก้าสามนะครับเนาะ
บ่แม่นหลงหลง
บ่
แคปหน้า
หน้าหลง
กลับกลับ
จอไว้ครับผม
หลังเนี่ย
กลับให้ เอฟ ซี เลยนะหาเทียยัน เอฟ ซี บ่กลับก็กลับให้ก่อน
เก้าไปก่อน
ทีมงานหลงหน้าหลังหลง
นะครับ ปินมาให้ เอฟ ซี ทั้งนี้เพิ่นเพิ่นเก็บหน้าจอนำเลยครับ
เออ
เพิ่นอยากสีวินวินหัวแล้วมั้งเพิ่นส่งเอาครับพี่น้องครับแคปหน้าจอไว้ครับผม ตาเริ่มเล่แล้วอะ แคปแล้วบ่สิไปให้ทั้งพุ่นเพิ่นแคปครับบัดนี้
อ๋อคือบ่อ่านเพิ่นฟังนะแม่
อ่านรถอ่านรถ
เอาว่า
อืมอ่านอ่านแล้วอ่านน้ำแน่
อ่านโลด
เอาครับพี่น้องครับอ่านให้พี่น้องฟังนะบนล่างเลขติดกับที่มีศูนย์
ได้เวลา
หนึ่ง สอง สาม หก เจ็ด เก้าครับพี่น้องครับ อ่าปูเพิ่นจับคู่ให้สองตัวกับสิมี ศูนย์ หนึ่ง เก้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง สอง หก หนึ่งครับพี่น้องเจ็ด หนึ่ง เก้า สอง วิ่ง วิ่งเก้ากับสามครับพี่น้องครับแล้วก็เลขสามตัวกับสี่สองกับสองเก้าสามครับพี่น้องครับสำหรับ
แคปหน้าจอไว้นะครับ แนวทางของปู่สมดี ลาวพัฒนานะครับ
อ่าเลขลาวพัฒนาของปู่สมดีงวด วันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมอ่ะครับพี่
ครับนี่ที่นี่นะครับปู
แม่นแม่น
น้องแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะ
พี่น้องเขาคือส่งหลัง
อ่าไปจัดไปแทงครับผมสำหรับ
ครับขอกลับขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเนาะแนวทางเลข
อ่า คลิปนี้ ก็ขออภัยครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็
ลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ
เอาไว้สำนี้ก็เนาะพี่น้องพอกันคลิปหน้าครับผมเฮงๆเรื่อยๆโชคๆมันๆสุขูสุขคนครับผม